เช้านี้สบทกรายงานสถานการณ์ชายแดน สิบเอ็ด จุดใน เจ็ด จังหวัดติดกับกัมพูชาว่ายังคงปกติค่ะ กองทัพไทยก็ยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนหน้าที่วันพรุ่งนี้จะมีการประชุม RBC ที่จุดผ่านแดนช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษของแม่ทัพภาคสองกับภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชา หลังจากเมื่อวานประชุมคณะเลขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันน่ากังวลเหมือนกันว่าจะบานปลายและกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างประชาชนสองประเทศด้วยหรือไม่ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วค่ะ ที่มีชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งมากดดันให้ทหารรื้อลวดหนามค่ะ
បាទនងចានទាំងអស់មកជួយគ្នារើបន្លាលួសវាចាញ់បើថាវាដាក់បានវាពាត់បានអញ្ចឹងមានន័យថាវានឹងយកទៀតហើយបាទឥឡូវយើងដកចេញបាទ។
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสองครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีคำยืนยันจากกองทัพบอกว่าบริเวณดังกล่าวมันไม่ใช่แนววางรั้วลวดหนามหีบเพลงเดิมที่มีการดำเนินการไว้ก่อนหน้า แต่นี่เป็นจุดที่วางรั้วลวดหนามชั่วคราว เพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ปกครองของจังหวัดสระแก้วเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปตรวจพื้นที่ของประชาชนชาวไทยเมื่อช่วงบ่ายสาม กองทัพภาคที่หนึ่งมีการวางกำลังไว้ตลอดคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เพิ่มการเฝ้าระวัง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีการกล่าวอ้างจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาบอกว่าชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กัมพูชาเขาสามารถขัดขวางจนทำให้ทหารไทยต้องถอนรั้วออก พร้อมทั้งเรียกร้องฝั่งไทยบอกว่าให้เคารพข้อตกลงหยุดยิงและให้เป็นไปตามเจตนารมณ์การประชุม RBC ระหว่างทัพภาคหนึ่งของไทยและภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา รวมทั้งบอกว่าจะต้องแก้ไขปัญหากันผ่านประการประชุม เจ บี ซี โดยเฉพาะในเรื่องของแนวเขตแดนนะคะ แต่สำหรับฝ่ายไทยค่ะเมื่อวานนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงตอบโต้พลโทมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาหลายประเด็นนะคะ หลังจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขากล่าวหากล่าวอ้างบอกว่าทหารไทยพยายามลักลอบวางลวดหนามในพื้นที่หมู่บ้านจกเจยตำบลโอเบย โอเบยเจือนอำเภอโอจโรจังหวัดบันเตียนเมียนเจยของฝั่งกัมพูชา จุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงของสระแก้วนะคะ แล้วก็มีประชาชนกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาตรวจพบแล้วก็เข้าไปสกัดกั้นเขายืนยันบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตย ของของฝั่งกัมพูชาแต่ของเราก็ยืนยันเหมือนกันโดยพลตรีวินไทยบอกว่าอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยแต่พื้นที่นั้นเนี่ยถูกกัมพูชารุกล้ำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เพราะพื้นที่ดังกล่าวเคยใช้เป็นพื้นที่รองรับผู้อพยพชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามในประเทศ ท้ายที่สุดไม่ยอมอพยพกลับค่ะก็เลยกลายเป็นปัญหายืดเยื้อจนถึงปัจจุบันแล้วก็บอกในข้อที่สองคือกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้ไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงโดยเฉพาะการประชุม RBC เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ก็ย้ำบอกว่าการดำเนินการของไทยไม่ได้เป็นการขยายข้อพิพาทแต่นี่เป็นพื้นที่พิพาทเดิมที่ไทยประท้วงต่อเนื่องมากว่า สิบ ปีภายใต้กรอบ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ที่กัมพูชาเพิกเฉยไม่แก้ไขและไม่ตอบรับข้อเสนอฝ่ายไทยที่เสนอในที่ประชุม RBC ครั้งล่าสุดในการจัดระเบียบพื้นที่พิพาทร่วมกันข้อที่สามก็คือกรณีที่กัมพูชาระบุบอกว่าปัญหาพื้นที่พิพาทไม่ควรแก้ไขผ่านกลไก ที่บอกว่าควรแก้ไขนะคะผ่านกลไก เจ บี ซี ตามเจตนารมณ์ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไทยก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าพร้อมที่จะใช้กลไก เจ บี ซี ในการแก้ปัญหาแต่ระหว่างรอการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนจำเป็นต้องทำตามเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู สี่สาม ที่กำหนดเรื่องการห้ามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศแต่ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงและมีการสนับสนุนประชาชนเข้าไปตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านเรือนในพื้นที่พิพาทต่อเนื่องจนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่และฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าประท้วงมาตลอดค่ะและพื้นที่บางส่วนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในเขตกัมพูชาตามที่มีการอ้างสิทธิ์แต่นั่นคือดินแดนของไทยอย่างชัดเจนเช้านี้รองนายกภูมิธรรมก็มีการยืนยันชัดเหมือนกันนะคะว่าการล้อมรั้วพื้นที่บ้านหนองจานทำถูกต้องส่วนกรณีที่มวลชนกัมพูชาเข้ามากดดันเนี่ยก็เป็นไปตามที่พลตรีวินไทยได้ชี้แจงเอาไว้แล้วแต่สำหรับพลโทมาลีค่ะเมื่อเช้าก็ยังมีการแถลงย้ำบอกว่าการเข้าไปขัดขวางของมวลชนกัมพูชาเนี่ยเป็นการปกป้องที่ดินทำกินตามกฎหมายของพวกเขาค่ะ
I wish to emphasize that from the night of August twenty-fifth until the morning of August twenty-sixth, twenty twenty-five, the landowners and other local people who have stood united in the response to the above mentioned acts by the Thai military force is merely motivated by their deep concern over the Thai military barbed wire fencing and by their determination to protect what they regard as their legitimate property. Their actions stem solely from their love for their motherland and their desire for safeguard their legal possessions.
พลโทมาลีเขาบอกนะคะว่าเจ้าของที่ดินและคนท้องถิ่นที่เข้าไปต่อต้านการวางรั้วลวดหนามของทางฝ่ายไทยเมื่อช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยมันเกิดจากความกังวลและต้องการที่จะปกป้องพื้นดินของตัวเองแต่ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่ดิฉันได้พูดคุยเมื่อช่วงเช้าอย่างพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสมช.ก็มองนะคะว่ากัมพูชาใช้วิธีการแบบนี้มาตลอดค่ะมีการทำลักษณะนี้ตลอดแนวพรมแดนมีเป้าหมายมาจากส่วนกลางเกี่ยวข้องกับการเมืองเพื่อให้เกิดการปะทะโดยที่ตัวเองจะมองว่าอ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อดังนั้นสิ่งที่ฝ่ายเราทำคือต้องเข้มแข็งค่ะต้องรับมืออย่างเหมาะสมพร้อมทั้งระมัดระวังด้วยค่ะ
คืองี้นะครับว่าเป้าหมายของทางกัมพูชาเนี่ยอันนี้ก็มาจากส่วนกลางนะถ้าจะว่าไปแล้วก็คือเขาต้องการที่จะยั่วยุไทยซึ่งทำมาตลอดแนวไม่ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับทำมาตลอดแนวแล้วก็มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นผู้สื่อข่าวกัมพูชาเนี่ยเขาทำคลิปสดแล้วก็ไปถามชาวบ้านตรงนั้นว่าเขาอยู่มาค้าขายดีไหมอยู่มายังไงตรงนี้เป็นที่ไหนเนี่ยชาวบ้านก็ตอบซื่อๆว่าเป็นของไทย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็แสดงว่าตรงนั้นเองที่เป็นคนเป็นชาวบ้านที่เคยอยู่ตอนจริงๆเนี่ยเขาก็รู้ว่าตรงไหนเป็นเขตไทยคือเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เรารับทราบกันก่อน
ค่ะ
อ่าดังนั้นเขาก็รู้เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ทางการเมืองไง
ค่ะ
เขาก็จะมีการยั่วยุและมีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดการปะทะให้ได้นั่นเป็นเป้าหมายของทางกัมพูชาเขาเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่จะต้องทำก็ต้องมีความเข้มแข็งหน่อยก็คือสิ่งที่ยอมได้ก็ยอมอะไรที่ไม่ได้ก็ต้องไม่ยอม
ค่ะ
ตัวอย่างที่ยอมยอมไม่ได้ก็คือการมาตัดลวดหนามเราก็ต้องยอมไม่ได้ก็ต้องผลักดันออกไปทีนี้ทางกองกองทัพอาจจะอาจจะเตรียมตัวไม่ทันอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขานิดหนึ่งเพียงแต่ว่าในขั้นตอนต่อไปอาจจะต้องเข้มงวดมากกว่านี้
ค่ะ
โดยถือว่าดินแดนคือดินแดนเพราะเขาจะใช้วิธีการแบบว่าถ้าเรายอมเนี่ยก็จะรุกคืบตลอดเวลาดังนั้นต้องต้องต้องเข้มไว้
ค่ะ
นะครับต้องต้องผลักดันไว้เต็มที่ซึ่งก็จะมีข้อแนะนำต่างๆในลักษณะที่ว่าอาจจะใช้มีเครื่องพนังอื่นๆเช่นมีการฉีดน้ำมีอะไรต่างๆซึ่งต้องทำตามขั้นตอนนะอย่าให้อย่าให้เกิดไม่งั้นจะโดนฟ้องอีกนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือการการชี้แจงต่างต่างประเทศไปเรื่อยๆนะครับว่าเส้นเขตแดนเป็นยังไงซึ่งมีอยู่เรียบร้อยแล้วล่ะเพียงแต่ต้องอธิบายไปให้มากขึ้นก็เท่านั้นเองเราก็ต้องอดทน
อา ค่ะ ค่ะ
อดทนในการที่จะถูกถูกละเมิดนะในการลุกลานนี่ถ้าเขาเขาลุกลานเรานะ
อา ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาลุกลานเราก็ต้องเราก็ต้องฟ้องชาวโลกไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ทีนี้ในสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในบ้านเราก็คือชาวเน็ตไม่น้อยนะคะที่แสดงออกถึงความไม่พอใจบางส่วนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าจะระดมรถฉีดสิ่งปฏิกูลเข้าพื้นที่ไปตอบโต้อันนี้น่ากังวลเหมือนกันว่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายไปเข้าทางฝั่งกัมพูชาด้วยหรือไม่ดังนั้นสิ่งที่พลโทพงศกรก็แนะนำอีกอย่างคือเมื่อเรารู้แล้วว่านี่เป็นความพยายามยั่วยุก็ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะและการแก้ไขที่จะทำได้คือมันควรจะต้องพูดคุยกันในเรื่องของการปรับกำลังเอาอาวุธออกทั้งสองฝ่ายเอาทหารพรานเอาตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปเฝ้าพรมแดนแต่ว่ามันน่าเสียดายเหมือนกันที่การพูดคุยที่ผ่านมาเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้มีการหยิบยกขึ้นมาหารือเพื่อให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนแต่อย่างใดค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นการปั่นจากฝั่งนู้น
อืม
เราก็ควรจะต้องหาจังหวะที่จะหลอกให้เขาเนี่ยเข้ามาปั่นแล้วเขาก็พลาดเองมากกว่าที่เราจะไปพลาด
อืม
โดยการไปถูกเขาถูกเขาปั่นให้เข้าไปในกระบวนการของเขาสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยจริงๆมันจะต้องลดความตึงเครียดให้ได้โดยมีการเสนอให้มีการย้ายกำลังหลักเนี่ยทหารเนี่ยออกทั้งสองฝ่ายซึ่งเรายังไม่ได้ทำไงถ้ายังไม่ทำก็ยังเผชิญหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าถ้าคุณพ้นจากแนวไหนแนวไหนเสร็จแล้วเนี่ย กำลังพวกจรวดปืนใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยขยับออกไปเรียบร้อยแล้วกำลังฐานหลักขยับไปเรียบร้อยแล้วเอาฐานพลานเอาตำรวจตามชายแดนอาสาสมัครมาแทน เราทุกคนเนี่ยออกนอกเขตตามแนวเส้นปฏิบัติการปั๊บเนี่ยเราก็จะเปิดด่านเป็นปกติ
อืม
เท่ากับสถานการณ์ปกติสิ่งนี้เนี่ยมันต้องมีพูด
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่พูดเรื่องนี้กันเลยก็แสดงว่าเรายังต้องการเผชิญหน้ากันอยู่
อืม